ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าดอกไม้พิสดาร เจียงโม่หานเดินตามหลินเว่ยเว่ยเข้าบ้านเขาลังเลอยู่พักหนึ่งและท้ายที่สุดก็อดพูดไม่ได้ข้าไม่คัดค้านที่จะจ้างคนมาคุมงานก่อสร้างแต่แต่เจ้าคิดว่าหลิวว่ายจือรับผิดชอบไหวหรือ เดิมทีมนุษย์ก็มีความซับซ้อนอยู่แล้วไม่มีผู้ใดเป็นคนเลวได้ตลอดและไม่มีผู้ใดเป็นคนดีไปตลอดกาลบางคนแค่ขาดโอกาสที่จะไขว่คว้าชีวิตที่ดีข้ารู้ว่าอาว่ายจือมีนิสัยเช่นไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองไม่ได้ข้าอยากลองให้โอกาสเขาสักครั้งเพื่อดูว่าเขาจะยอมคว้ามันไว้หรือไม่หลินเว่ยเว่ยดูไม่กังวลแม้แต่น้อย เมื่อถึงเวลาทำสัญญาจ้างงานในสัญญาระบุว่าจะจ่ายค่าแรงทุกสิบวันถ้าเขาทำงานไม่ดีก็จะหักเงินค่าแรงอย่างมากสุดก็เสียเวลางานก่อสร้างแค่ไม่กี่วัน เจียงโม่หานมองเด็กสาวตรงหน้าอย่างแน่วแน่ดวงตาของนางเปล่งประกายยิ่งกว่าตาน้ำตามธรรมชาติดูสะอาดและสดใสรอยยิ้มก็น่าหวั่นไหวงดงามราวกับดอกทานตะวันที่ยิ้มรับแสงอาทิตย์ตลอดเวลาไม่ว่าดีหรือร้ายก็จะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ย่อท้อและมองโลกในแง่ดีจนสามารถส่งผลต่อคนรอบข้างได้ ในช่วงเวลานี้เขาก็ไม่อยากทราบที่มาที่ไปของนางอีกแล้วเพราะไม่ว่านางมาจากที่ใดการกระทำนี้ก็บ่งบอกได้ว่าสาวน้อยผู้มีจิตใจดีและโง่เขลาเล็กน้อยผู้นี้ไม่มีทางทำร้ายเขาหรือใครหน้าไหนทั้งสิ้น เหตุใดจึงมองข้าเช่นนั้นหืมหรือว่าเจ้าหลงไหลในความงามของข้าหลินเว่ยเว่ยจับใบหน้าของตนพลางขยิบตาให้เขา เจียงโม่หานหัวเราะเบาๆจากนั้นก็หันไปมองทางอื่นเจ้าเข้าใจผิดเกี่ยวกับรูปโฉมของตนหรือไม่พูดกันตามตรงคือเจ้ายังห่างไกลจากคำว่าสาวงามอีกมาก เจ้ามองเพียงเปลือกนอกไม่เคยได้ยินว่าจิตใจงดงามจึงจะเป็นสาวงามอย่างแท้จริงหรอกหรือโปรดเรียกข้าว่าเทพธิดาผู้แสนดีหลินเว่ยเว่ยทำตาโค้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวและพูดจาขี้เล่น เจียงโม่หานมองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแต่แล้วก็หันไปมองตรงๆไม่ได้เทพธิดาบ้านใดชอบแต่งกายเป็นบุรุษ นี่ยิ่งพิสูจน์ว่าข้าไม่เหมือนผู้ใดไงเล่าหลินเว่ยเว่ยยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ เจียงโม่หานอดถักถางกลับไม่ได้สภาพอย่างเจ้าหาคนที่สองไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ตอนเจ้ากล่าวประโยคนี้ช่วยปรับน้ำเสียงหน่อยไม่ได้หรือเจ้าพูดราวกับข้าเป็นดอกไม้พิสดารหลินเว่ยเว่ยท้วงด้วยความไม่พอใจ พี่รองเหตุใดจึงเป็นดอกไม้พิสดารหลินจือเหยียนมองทั้งสองโต้ตอบกันไปมาอยู่ด้านข้างสุดท้ายจึงหาโอกาสพูดแทรกได้เสียที ดอกไม้พิสดารคือดอกไม้ที่แปลกประหลาดทว่างดงามเดิมทีใช้กับตัวบุคคลเพื่อบรรยายว่าคนผู้นั้นไม่ยึดติดกับโลกมนุษย์และมีบุคลิกหลากหลายหลินเว่ยเว่ยเปิดโหมดสารานุกรม หลินจือเหยียนค่อยๆทำตาโตนี่คือคำที่ดี ทว่าต่อมาความหมายของมันก็เปลี่ยนไปมันถูกนำมาใช้บรรยายความคิดหรือพฤติกรรมที่ผิดแปลกจนอยู่เหนือจินตนาการของผู้อื่นหลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมคิ้วที่ขมวดเป็นปม ทันใดนั้นมุมปากของเจียงโม่หานก็โค้งขึ้นทันทีดอกไม้พิสดารคำนี้ถูกสร้างมาเพื่อเจ้า เจ้าต่างหากคือดอกไม้พิสดารเดิมทีควรทำตัวแข็งแรงกระฉับกระเฉงเป็นวัยที่เสมือนแสงแรกของรุ่งอรุณแต่กลับทำตัวมืดมนไร้ชีวิตชีวามีก็แค่ตอนเถียงกับข้าที่ดูกระปรี้กระเปร่าเหมือนเด็กหนุ่มขึ้นมาบ้างช่างเป็นดอกไม้พิสดารอย่างแท้จริงหลินเว่ยเว่ยยกมือกระดอกและแสดงท่าทีราวกับไก่ตัวผู้ที่เตรียมต่อสู้ ทันใดนั้นพัดในมือของเจียงโม่หานก็จิ้มไปบนหน้าผากของนางแบบข้าเรียกว่าทำตัวเป็นผู้ใหญ่รู้จักความหนักแน่นคิดว่าผู้อื่นจะเป็นเหมือนเจ้าที่กระโดดโลดเต้นราวกับตั๊กแตนหมดหรือ โอ๊ยน้าเฝิงบัณฑิตน้อยตีข้าหลินเว่ยเว่ยลูบหน้าผากของตนทันใดนั้นหน้าผากอันขาวผ่องก็ขึ้นรอยแดงเมื่อหันมามองอีกครั้งนางก็ทำท่าทางเป็นเด็กน่าสงสารที่กำลังจะร้องไห้เสียแล้ว นางเฝิงกำลังยกบลูเบอรี่ที่ล้างเสร็จแล้วเข้ามา เมื่อเห็นฉากที่เจียงโม่หานเก็บพัดคืนพอดีและหันไปเห็นรอยแดงบนหน้าผากของหลินเว่ยเว่ย นางก็กวาดสายตามองโดยรอบจากนั้นก็ทิ้งตะกร้าไม้ไผ่ในมือแล้วหยิบท่อนฟืนก่อนจะสาวเท้าก้าวมาหาเจียงโม่หาน เสี่ยวเว่ยก็ชอบพูดสิ่งใดไม่คิดตลอดอยู่แล้วเจ้าเป็นบุรุษโดนนางต่อว่าไม่กี่ประโยคแล้วจะเป็นไรเถียงไม่ชนะก็โทษที่ปากตนเองไม่ได้เรื่องสิยังกล้าลงมืออีกหรือกล้าลงมือกับเด็กสาวคนหนึ่งเจ้ายังเป็นสุภาพบุรุษอยู่หรือไม่ นางเฟิงเปรียบเสมือนพลุที่ระเบิดดังต่อเนื่องโดยไม่เปิดโอกาสให้เจียงโม่หานได้อธิบายแม้แต่น้อยหลังกล่าวจบนางก็ทุบตีที่ขาของเขาไปหลายครั้ง หลินเว่ยเว่ยตกตะลึงเพราะคาดไม่ถึงว่าสตรีที่อ่อนโยนเช่นนางเฟิงจะลงมือทันทีและไม่ออมแรงแม้แต่น้อย นางจึงรีบวิ่งออกไปข้างหน้าเพื่อจับท่อนฟืนในมือนางเฟิงไว้น้าเฟิงบาดแผลที่ศีรษะของเขายังไม่หายดีอย่าตีเขาอีกเลย ไม่เป็นไรที่ข้าตีคือขาของเขายังห่างไกลจากศีรษะนักนางเฟิงอยากแย่งท่อนฟืนกลับมาแต่สู้แรงของหลินเว่ยเว่ยไม่ได้ท้ายสุดอาวุธที่มีจึงโดนเด็กสาวแย่งไปได้ หลินเว่ยเว่ยนำฟืนท่อนนั้นไปใส่เตาเผา จากนั้นก็ก้มหน้ามองไปที่ขางบัณฑิตหนุ่มอย่างสำนึกผิดเจ้าโง่หรือไรโดนตีแล้วยังไม่รู้จักหลบอีก ตอนนี้เจ้าพอใจแล้วหรือยังนี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เจ้าต้องการหรือเจียงโม่หานค่อยๆขยับขาที่โดนตีจากนั้นก็จงใจเดินกระเพลก หลินเว่ยเว่ยจึงเข้าไปช่วยประคองแต่แล้วก็ถูกผลักอย่างไร้เยื่อใยนางตัดสินใจที่จะเข้าไปประคองเขาอีกครั้งและหลายต่อหลายครั้ง ท้ายที่สุดนางก็พาเขามาถึงห้องหนังสือจนได้ หลินเว่ยเว่ยเห็นในห้องของเขายังมียาที่ใช้รักษาอาการบาดเจ็บเมื่อครั้งก่อนอยู่จึงคุกเข่าลงแล้วดึงกางเกงงอของบัณฑิตหนุ่มเพื่อจะช่วยใส่ยาให้ แต่เจียงโม่หานซ่อนขาเอาไว้ใต้โต๊ะเขียนหนังสือชายหญิงควรรักษาระยะห่างเจ้าออกไปเถิดข้าใส่ยาเองได้ พอเถิดเลิกปฏิเสธได้แล้วเจ้าไม่ใช่สาวน้อยพุ่งดังงามที่ต้องกลัวว่าคนนั้นคนนี้จะมองขาของตนทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็เข้ามาคว้าข้อเท้าของเขาไว้แล้วฉีกกางเกงของเขาออกแควกผิวหนังแตกเลยหรือดูรอยเลือดสินะเฟิงลงมือแรงไปหน่อยกระมัง เจียงโม่หานคิดที่จะดึงขาของตนกลับมาแต่แล้วก็รู้สึกราวกับมีคีมเหล็กหนีบขาเอาไว้แน่นจนต้องยอมแพ้ที่จะขยับเขาเค้นเสียงดังฮึกแล้วผู้ใดเริ่มก่อน ข้าผิดเองข้าขอโทษข้าแค่ล้อเล่นเท่านั้นคาดไม่ถึงว่าน้าเฝิงจะคิดเป็นจริงเป็นจังอีกประเดี๋ยวข้าจะไปสารภาพความผิดต่อน้าเฝิงเองหลินเว่ยเว่ยก้มหน้าแล้วใช้น้ำจากมิติน้ำผู้วิญญาณทำความสะอาดบาดแผลอย่างระมัดระวังจากนั้นก็ใส่ยาให้เขาทว่าผู้ที่ก้มหน้าเช่นนางย่อมไม่เห็นบัณฑิตหนุ่มที่กำลังมีใบหูสีแดงก่ำหลังใส่ยาเสร็จแล้วหลินเว่ยเว่ยก็เงยหน้าขึ้นและเห็นบัณฑิตหนุ่มกำลังหันไปมองทางหน้าต่างราวกับคนที่ยังไม่หายโกรธ นางจึงกล่าวอย่างระมัดระวังว่าอีกประเดี๋ยวข้าจะทำของอร่อยให้กินเพื่อเป็นการไถ่โทษ ข้าอยากกินปอสียกงอเนื้อกวางหม้อดินข้าวหยกหมูแดงอบน้ำผึ้งแค่นี้แล้วกันเจียงโม่หานแสดงท่าทางฝืนใจที่จะยกโทษให้เสียเหลือเกิน หลินเว่ยเว่ยมีท่าทางลำบากใจอยู่พักหนึ่งเพราะอาหารเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการทำมากกว่าปกติบัณฑิตหนุ่มสั่งอาหารได้เก่งเสียจริงแค่ปอสียกงอคนทั่วไปก็ไม่รู้แล้วว่าคืออะไรโชคดีที่ชาติก่อนนางชอบศึกษาอาหารเลิศรสและเคยทำงานในครัวของโรงแรมมาก่อน ดังนั้นเมนูนี้จึงไม่ได้เกินความสามารถ ปอสียกงงคือกระต่ายหม้อไฟนางจึงไปเดินรอบภูเขาแล้วแบกกระต่ายอ้วนสองตัวกลับมา แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกมันอยู่ในมิติน้ำผู้วิญญาณเฮอแม้ที่บ้านจะเลี้ยงกระต่ายแต่เจ้าหนูน้อยออกตัวปกป้องพวกมันด้วยชีวิตแล้วจะไปแตะต้องได้อย่างไร